ครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูก็จะมาทบทวนเรื่องการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะครับ ซึ่งการวัดตำแหน่งของข้อมูลเนี่ยครูจะสอนแบบไม่แจกแจงความถี่เนาะก็คือ มันจะอยู่ในรายวิชาพื้นฐานเรื่องสถิตินะ ก็คือหนูต้องมาดูสูตรก่อนจริงๆอ่ะในม.6 อ่ะพื้นฐานเราเรียนแค่สูตรนี้ แต่ครูจะเพิ่มเติมสูตรนี้ให้เป็นการแบบว่าเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะซึ่งแบบว่าวิธีการทำหรือขั้นตอนการทำอ่ะมันก็จะเหมือนกันอ่ะการหาง่ายๆ Q ส่วน 4 D ส่วน 10 P ส่วน 100 หัวใจสำคัญก่อนทำนะลูก หัวใจสำคัญเลย นี่หัวใจสำคัญ หัวใจสำคัญ หัวใจสำคัญของมันก็คือมีอยู่ว่า ต้องอะไร เรียงข้อมูล ต้องเรียงข้อมูลนะ แต่ข้อนี้เขาเรียงมาให้แล้วถูกปะดังนั้นเราก็หาได้เลย ต่อ Q2 เท่ากับ 2 วงเล็บมี 11 จำนวนก็คือ 11 บวก 1 ส่วน 4 2 มาจากไหน 2 มาจากนี่ ถ้า Q2 R เป็น 2 โอเคไหม P 65 R ก็เป็น 65 เนี่ย ตรงนี้คือตัว R D 7 R คือ 7 ตรงนี้คือ R แทนค่าเลยในสูตรนะเนาะ เรารู้อยู่แล้วนี่แทน R N คือ 11 นี่ อันนี้คือ N นี่คือ N จากนั้นหาเลย2คูณ12ส่วน4 2คูณ12เป็น24ส่วน4เท่ากับ 6 ดังนั้น Q2 นี่ตำแหน่งที่ 6 นะ 1 2 3 4 5 6 เท่ากับ 58 นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยมันลงตัวเราสามารถตอบได้เลย แต่มาดูอันที่2ตึ๊บมาดูอันที่2หา D หรือหา P ก่อนได้หา P หา D ก่อนหา D ก่อนD 7เราก็ต้องเขียนต่อคือตำแหน่งห้ามลืมต่อนะเพราะมันคือตำแหน่งไม่ใช่ค่า ข้อนี้ D 7 R คือ 7จำไว้นะ D 7 R คือ 7ห้อยอีตรงห้อย R คือตัว11บวก1ส่วน10เดี๋ยวมาดูต่อ17คูณ12ส่วน10 72เป็น84ส่วน10เป็น 8.8 ไอ้ 8.8 นี่คือตำแหน่งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะอะไรลูก มันอยู่ตำแหน่งที่ 8 กับตำแหน่งที่ 9 ก็คือนี่ไง ตำแหน่งที่ 8นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็คือหนูก็ดูว่าเนี่ยต่างกัน 5 ใช่ไหมก็คือ ดังนั้น D7 เท่ากับตำแหน่งที่ 8 คือ 65 บวกกับ 0.4 0.4 จากตรงนี้นะ คูณผลต่างคือคูณ 5 เท่ากับ 65 บวก 2 เท่ากับ 67 อ่ะ ต่อไปหา P ต่อกันนะ ต่อ 6 P 65 เท่ากับ 65 คูณกับ 11 บวก 1 ส่วน 100 65 คูณ 12 ส่วน 100 ครับ 780หาร 100 7.8 เราไปดูตำแหน่งที่ 7 กับตำแหน่งที่ 8 เนาะ ดังนั้นก็ P 65 เท่ากับตำแหน่งที่ 7 1 2 3 4 5 6 7เนี่ย 7 กับ 8 ก็คือ 60 ตำแหน่งที่ 7 คือ 60 บวกกับ 0.8 คูณกับ 5 บวก 4 เท่ากับ 14 โอเค เนี่ยตอนนี้เราก็มาบวกมาลบได้เลย อ่ะครูขอเขียนตรงนี้นะ อ่ะก็คือเอา Q 58 บวก 64 ลบ 67 อ่ะบวกกันก่อนนี้นี่บวกได้เท่าไหร่เนี่ย 122 122 บวก 67 อ่ะ 122 บวก 67 ลบ 67 55เนี่ยข้อนี้ก็ตอบได้แล้วตอบ 55 เห็นปะไม่ยากดังนั้นทำให้ได้ การวัดตำแหน่งข้อมูลเนี่ยอาจจะดูในรูปแบบนี้ก็ได้หรือในรูปแบบหนึ่งอันนี้เราเสร็จแล้วเนาะรูปแบบนี้ รูปแบบเนี้ยก็ปกติลูกหนูก็มองอันนี้คือ 70 72 75 75อันนี้ 88 อันนี้ 93 อันนี้โอ้ยอันนี้ดูอันนี้คือ 100 100 101นะมองอย่างนี้นะมันพิมพ์เกินมาอ่ะมาอันนี้เขาให้หา percentile percentile คือตัว P 62 decile คือตัว D 6อ่ะหาตัว P ก่อนก็ได้ตัว P ต่อ P 62แสดงว่า R คือ62 ข้อนี้ n เท่าไหร่หนูนับช่วยกันหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นี่ก็16บวก1เนาะสูตรมันอะ p ส่วน100 62คูณกับ17ส่วน100 62คูณกับ17ได้เท่าไหร่ ได้ 1,054ส่วน100ก็คือได้ 10.54 เนาะ ทางคิดเลขนะ 10.54 เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่ 10 กับตำแหน่งที่ 11หนูก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่10 กับ 11 ก็คือเลขที่คืออะไร 88 กับ 90 โอเคไหม อ่ะเราก็มาดูว่า p 62เท่ากับ 88 บวกกับทศนิยมเห็นไหมทศนิยมตรงเนี้ยคูณกับมันต่างกันเท่าไหร่อ่ะ ต่างกัน2ก็เท่ากับ 88 บวกกับ 54คูณ2 54.54คูณ2 1.08 ก็เท่ากับ 89.08 อันนี้คือตัว P ต่อไปมาดูตัวต่อ เดไซน์6เท่ากับ6คูณ16บวก1เห็นไหมไอตัวห้อยเนี่ยคือ r 6ก็คือตัวห้อย ต่อไป6คูณ17ส่วน10 6 7 42ใส่2ทด4 6เป็น100 2ส่วน10ได้ 10.2 10.2นี่ระหว่างตำแหน่งที่เท่าไหร่กับที่เท่าไหร่ดังนั้น d 6เท่ากับตำแหน่งที่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ได้ตัวนี้เหมือนกัน10กับ11แต่มันไม่ได้ค่าเท่ากันนะลูก88บวกกับ 0.2 คูณกับ2ก็เลยได้88บวกกับ 0.4 ได้ 88.4 โอเคไหมลองเปรียบเทียบข้อนี้เขาให้หาแค่นี้นะลูกไม่ต้องหาอะไรเยอะเนาะก็ลองค่อยๆทำดู